สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TGFoffice ช่องที่มอบให้แต่ความสุขและสิ่งร่าเริงแก่ทุกคนนะครับ เราพบกับคนเดิมนะครับ เพื่อนรักเราเองนะครับ น้องปายจากช่อง
เอ
ณัฐธิดา pp นะครับอ่ะคุณปายตอนนี้มีคุณอะไรมีอะไรจะพูดไหมครับ
ว่า ก็ขอให้รอดผ่านคืนนี้ไปได้
แค่เนี้ยมึงไม่บอกเขาว่ามีผีอยู่ตรงนู้นตั้งหกตัวปะโอ้โหเจ็ดตัวแล้วมึงมันเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
ไหน โอ้โห
อ่า
มึงคิดว่ามันจะขึ้น
อุ้ยมึงข้างขวาก็มีหนึ่งตรงเนี้ยเอ้ย
ปะ ไม่เห็นแล้ว
เอาปลายมึงร่วงเหรออ๋อไม่ได้ร่วงตกใจ
ไม่
ไม่อะชื่อมึงขึ้นลอยกูตกใจเฮียเนี่ยตอนนี้ก็มีหนึ่งตัว
ฮะ
เออมันชื่อมึงขึ้นลอยนะครับเราก็อ่าก่อนที่เราจะอัดนะครับเราก็ทำการเดินมาหากันนะครับโดยที่คุณปายเขาก็อยู่ที่ ซี หก ป่ะ ซี หก อ่ะฮะผมมาจาก
ใช่ใช่
และและความที่ว่าเกมเนี้ยแมปเนี้ยน่าจะรักผมมากคือให้ผมกับปายอยู่ห่างไกลความเจริญเหลือเกินให้ผมอยู่นู่น G จี หนึ่งนู่นสุดขอบแมปมันอยู่นี่เกือบสุดขอบแมปของอีกฝั่งเหมือนกันโอ้โหแต่ยังโชคดีครับว่าพระเจ้าให้พรเรานะครับดูเราได้ของมาอย่างฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเสร็จนะครับบอกตรงๆนะอ่า
ใช่ ใครที่
ซึ่ง
เรามากนะคะ
อ่า อ่าคุณปายพูดอะไรเมื่อกี้
อาก็บอกว่าเออก็ขอบคุณมากที่ทิ้งของไว้ให้
อืมก็ถือว่าเป็นผู้ให้ที่แสนดีนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องกินให้หมดภายในวันเดียวนะครับแล้วก็ตายในวันถัดไป <laughs> ตะกะชิบหายเป็นเรื่องอ้าวมึงขว้างลงไปอะถ้า
ตะกะ
ถ้ากูเป็นถ้ากูเป็นตะกร้ากูจะขว้างมึงกลับไปเหมือนกันมึงจำไว้
โคตรร้ายโคตรร้ายโคตรร้ายมาก
แน่นอนครับผมคือเซฟนะครับอ้าวตุดชื่อเล่นแล้วโอเคครับอ่ะชื่อเล่นผมชื่อเซฟนะครับนายอ่ะชื่อจริงก็นายอภิวิทย์สิทธิเขตกรครับเจ้าของช่องโอเคครับอันนี้ก็ชื่อปายชื่อจริงก็ณัฐธิดาส่วนคำดีนะครับชื่อช่องก็อย่างที่ผมบอกไป
บอก ชื่อนามสกุลนี้
แน่นอนคนสำคัญนะครับโอ้โหคู่บุญคู่บารมีนะมึงเริ่มมึงเป็นคนเริ่มกับกูคนแรกมึงก็ต้องนั่นแหละครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับคุณปายนะครับช่องก็ยังไม่ค่อยมีหาอะไรหรอกเพราะว่าไม่ได้อัดนะครับนะขนาดนี้อ่ะเชื่อไหมครับว่าตอนนี้ผมพูดอยู่เขาก็ไม่ได้อัดนะครับคนรู้รู้ป่ะครับอืม
อ่านอ่านอยู่อ่านอยู่อ่านอยู่อ่านแล้ว
อ๋ออัดอยู่โอเคโอเคครับอ่าเพราะฉะนั้นในความผิดพลาดของทั้งสอง part เรานะครับเราก็จะเอาความที่อ่าผิดพลาดมาทั้งสอง part ก็คือให้เขาอัดอัดคลิปถึงแม้จะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่ามาตรการของ Apple เราก็ยังได้ฉากดีๆอย่างเช่นการตายหรืออะไรที่ว่าเกิดจากการเน็ตหลุดหรือเกม crash นะครับเฮ้ยมึงกินเยอะจังวะมึงแม่งอ้วนชิบหายเออโทษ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 
ใช่ ฮะอะไรนะ
ทำไมคุณกินเยอะจังครับคุณปายคุณไม่กลัวอ้วนครับนี่มันตอนกลางคืนแล้วนะครับ
ไม่เดี๋ยวรถค่อยลด
เดี๋ยวเอาเงี้ยเรากล้าลงไปเดินเล่นกันไหมที่ทั้งที่มันมีอยู่แปดตัวมึงกล้าลงไปเดินเล่นกันไหม
เฮ้ยเรามาทำชีวิตเอาชีวิตรอดเราไม่ได้มา
อ่า
survival
โอเคครับตอนนี้นะครับเรากำลังได้สมาชิกเพิ่มนะครับคือคุณ คุณซึ่งคุณคุณพลอยครับเป็นน้องสาวของผมเองนะเป็นน้องสาวที่ผมรักมากมากมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กำลังจะเรียนเชิญเข้ามาใน Discord ครับแล้วก็เข้ามาในแมป
โมเซโมเซเอาแล้ว
โอเคนะครับ
ไปเอาเจ้าขาวเจ้าขาว
เราก็ต้องเรียนเชิญเขายังไงนะเราลืมละเชิญกลุ่มอ่ะ
ก็กด
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่มตกลงอ่าสักครู่ครับสักครู่สักครู่สักครู่นะครับอ่าอ่าตอนนี้ก็คือสายหลุดชั่วคราวนะครับเพราะว่าเราก็เอาน้องน้องเราสองคนเข้ามานะครับอือฮึน้องทั้งน้องพออ้าวตอนนี้ผมอยู่ในเกมคนเดียวนะครับอ่าคุณพลอยอ่าตอนอ่าโอเคตอนต่อไปนี้ครับได้ยินเสียงก็คือเป็นคุณพลอยนะครับแล้วก็คุณปายเข้ามาหรือยังหรือยังครับคุณปาย
เกมอะไร เราบอกเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเข้าเกม
อ่าคุณปายกับคุณพลอยนะครับยังไม่เข้าเกมนะครับและคุณปายคุณปายได้หลุดเกมไปแล้วส่วนผมอยู่ที่เดิมครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะรักๆจุ๊บๆ <laughs>
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้าปายไอ้เหี้ยมึงโคตรโชคดีมึงเกิดที่อย่างใกล้อ่ะ
ไม่กูไม่ได้เกิด
เข้าไปแล้ว
มึงเกิดที่อย่างใกล้เอาเหรอ
กูยังไม่ตาย กูยังไม่ได้
ไม่หลุดเกมเหรอ
กูมาเอาทีวี
อ๋อเอาทีวีโอเค
ไม่รู้
อ่าปะอาคุณพลอยเข้ามายัง
เข้าแล้วเข้าแมปแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเอาน้องพลอยนะครับอ่าน้องพลอยน้องพลอยอะลองดูหนูพยายามดูตรงเสาว่าหนูได้อยู่เสาที่ตรงไหนพี่จะได้ไปหาหนูถูกเพราะว่าพี่ต้องไปตามหาหนู
แต่ว่า
ไปรับน้องเลย
เออไปรับน้องเอาง่ายๆไปตามหาน้องอะไรน้องกูอยู่ไหนประมาณนั้นอ่ะ
เอ้าโหยทำไมมันมึงสร้างทางดีๆไม่ได้ไงฮะ
คือคนขึ้นขึ้นไม่เป็นครับ
อืม
อืม
ก็ไม่รู้อ่ะ
หาเสาหนูต้องหาเสาหนูเดินวนรอบเสามันจะมีบอกอยู่ว่า
ก็เลื่อน ก็เลื่อน
ฮะ
มีเสาต้นใหญ่มีเสาต้นใหญ่ๆอยู่
นั่นแหละนั่นแหละเสาอะไร
ไม่รู้ว่าใช่สิ่งหรือเปล่า
ไม่ไม่มันเขียนว่าอะไรหนูต้องดูสิ่งที่เขียน
ไหนว่าสิ่งที่เขียน
รอบเสาหนู
มีแต่เสาเปล่าๆอ่ะ
ไม่มันมีรอบเสาหนูหนูต้องเดินเข้าไปดูรอบเสาดูเดินดูตรงเสาว่ารอบเสา
ไปแล้วลูกพี่จะไปหา ป๊อปทางไอ้เหี้ย
มันต้องไปทางขวา
ว่า
กูมาทางซ้ายเดินไกลอะไรอีกแล้ว
ขออย่าดับตรงที่มันมีคนลอยป้าอยู่ได้โปรดเพราะกูมาที่เดิมแล้ว
สวัสดีเพื่อนกูอยู่ข้างล่างนะกูมารอบสองแล้ว
พลอย
กระจื้อกระจื้อ
เดินเดินกูมีการหันไปดูน้องด้วยถึงยังถึงไหนแล้ววะ
กระจื้อ
พลอยเดินตามพี่มาเลยนะพลอยอย่าหยุดเลยนะ อย่าหยุดเลยนะ ถึงแม้พี่จะตายไปแล้วหนูต้องวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะ
เอาไฟมาด้วยนะไฟ
กูกูถือทีวีอะมึงคิดดูอะกูถือทีวีมารับไอ้พลอยอะ
กูบอกเลยไฟบ้านเราโคตรสว่าง
อุ้ยชิบหายแล้วพลอยพลอยเร็วๆพลอยพลอยเร็วๆพลอยมาเร็ว
อุ้ย อุ้ย
พลอยเดินหนุนรีบเดินมาแล้วเร็ว
อุ้ย
พลอยเร็วๆพลอย
เดี๋ยว
เลยพลอยแม่งปิดไมค์ด้วย อ่าตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เจอผีข้างหน้าเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบวิ่งไปหน่อย เขาไม่ได้เห็นเราหรอกมั้ง ใช่เถอะไปพลอยเรารีบเดินมาพลอย เพราะฉะนั้นนะครับเราใกล้ถึงแล้วครับที่พักเรา แล้วก็รับน้องพลอยเรามาด้วย เรียบร้อยถือว่าเป็นภารกิจที่สำเร็จแต่แค่ว่าเราต้องถึงบ้านให้ปลอดภัยแค่นั้นเองแล้วก็ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่ไม่เห็นเสาเลย นี่ปะ
อืมจ้า
ไม่ใช่อ่ะ
สวัสดีจ้า
ปั๊บกูพาพลอยมาผิดที่นี่กูจะขำให้ดู เอาถูกถูกนี่นี่นี่เจอแล้ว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 เจอไอ้ปลายแล้วไอ้ปลายอยู่ข้างบนน่ะ
ผีชวน
โย่เพื่อนกูอยู่ข้างล่างเพื่อน มาเร็ว
เออ
มาเร็วมาเร็วขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
มึงไอ้หกตัวนั้นมันไม่ขยับจริงๆนั่นน่ะ
ใช่ไม่ขยับเลยโหมึงทำทางนี้เลย
ใช่
เรียบร้อยเราภารกิจสำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม เราสามารถรับน้องสาวสุดที่รักของเรามาได้แล้วก็ไอ้ปลายก็สามารถทำทางขึ้นที่เอ้าหนูขึ้นมาดิ พลอยหนูทำอะไรข้างล่างน่ะหนูขึ้นมา
อุ้ยอุ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามึงมันขึ้นมา
มึงก็เอาทางออกดิมึงเอาทางออกดิ
มึง มึงออกดิ
แล้วยี่พลอยอยู่ข้างล่างไอ้พลอย
โอ๊ย
พลอยโดนไล่กระทืบแล้วโอ้ยเหี้ยมึง มึงน้องโดนกระทืบเอ้า ลาก่อนเพื่อนกูขอให้พวกมึงโชคดีมาหากูไม่ได้แล้วกันแล้วกูไม่ไปรับแล้ว
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
แต่น้องพลอยเราจะไม่อยู่รอดแล้วแต่น้องพลอยเรา วิ่งหนีอยู่นะเอ้าพลอยแตก
ไม่นะ
ไม่นะ มึงมึงไม่น่าทักเลยว่าหกตัวนั้นยืนนิ่งสุดท้ายแม่งมาห้าหกมาสองสามตัวเลย
อีโจทย์ที่ชีวิตกูเลย
<laughs> มีคนบ่นน้องพลอยครับน้องพลอยปิดไมค์ไม่มีอรรถรสเลยอะ <laughs> แต่เห็นนะแต่เห็นแต่
กูอุตส่าห์ปิดไมค์เพราะกู
แต่เห็นการตายแล้วเห็นการตายแล้วเมื่อกี้
กูอุตส่าห์ปิดไมค์เพื่อตั้งใจเล่น ไอเวรตะไลไอ้เหี้ยกูตาย
แต่ประเด็น โอ้โหวนวนวนแต่ประเด็นนะครับเห็นการตายทุกอย่างเลยพวกเราแล้วก็ไอ้ปลายก็ตกไปข้างล่างและไอ้พลอยก็ไม่ขึ้นมาขำมากเลย
แล้วกูอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะไอ้ตะไลเอ้ย
อ่าเหมือนเดิมน้องปลายเอ้ยน้องพลอยเสา
เฮ้ย
<laughs> เสาอย่างเดียวตอนนี้
แป๊บนึงมึงหาเสาไม่เจอมันมืดไปหมดโอ้ยพ่อมึงใครวะเนี่ย
หนูก็ถือ เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนไล่ตีแล้วศพ
อ้าวโดนไล่ต่อ
มึง <laughs> โอเคกูตาย
เดี๋ยว
แป๊บนึงรอก่อน
แต่เดี๋ยวเราจะส่ง
รอให้มันตายแล้วเกิดใหม่ไปทำคลิปรอบ
แต่ตอนนี้เราจะส่งน้องเราจะส่งน้องน้องน้องปายเราไปหาน้องพลอยนะครับเพราะฉะนั้น
แป๊บเดี๋ยวมา
โอเคครับน้องพลอยเอ้ยน้องปายน้องน้องพลอยเฮ้ยลิ้นพันหมดว่ะน้องพลอยเราก็ไม่รู้ไม่รู้ไปไปไหนแล้วแล้วก็น้องปายเราก็ต้องไปตามล่าหาน้องพลอยนะครับ
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ย
ไม่หาผม
มึง เสียงคนเดินเสียงเราเดินหรือเปล่าวะเมื่อกี้หรือว่าเสียงมันเดิน
อะไร
อ๋อเสียงมันเดินเสียงมันเดินเพราะว่ากูกดวิ่งอยู่ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ โห
มันอยู่
มึงรอบมึงรอบเราเลยนะเว้ย ขวามือตรงนี้พลอยตายก็อยู่ข้างล่างแล้วก็มีตรงนู้นก็หกตัว
ว้าว so scary
อ่านี่มาตรงนี้แหละ ถ้าตกไปก็กูจะขำให้ดู แล้วไฟแล้วกูทำได้กูเป็นคนทำให้เรากูจำได้
กลัวมองไม่เห็น
กูจะขึ้นได้ป่ะเนี่ยขึ้นได้อยู่แล้วมั้งกูเก่ง บอกแล้วขึ้นได้อยู่แล้วกูเก่ง
นี่เอ้ย เอ้ยมึง
เฮ้ยเฮียเนี่ย
อ๋อโอเค
อ๋อ อ่ะยังงั้นเปิดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ มันมีมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนตาแดงมาอย่าบอกแล้วแม่งจะเป็น
ไม่รู้
jump scare
น่าจะ แต่กูไม่กลัวโทษที
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง <laughs> นี่ไง
ไม่เอาตลก มีป่ะเนี่ย
คือตอนนั้นเราทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ <laughs>
ก็ สร้างบ้านแต่ว่า
แล้วก็แล้วก็ประเด็นนะน้องพลอยเราก็ตายห่าตายห่าตายห่าอย่างเดียวต้องดูท่าเพราะน้องพลอยเราหายไปไหนไม่รู้ นะครับท่านผู้ชม โอ้โหแสบตาชิบหาย
ติดติดกับเสียงดัง
ดูเช็ค
ชูก้า ชูก้าชูก้า
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยเราทำอะไรก็ได้ที่ว่าโคตรเหงาอะที่จริงเอาเอาความเป็นจริงเลย
เราต้องรอเช้าอ่ะเราถึงจะแบบ
อุ้ยนี่ไงเช้าแล้วพลอยมา
การตั้งทีวีของเรามันโคตรเท่
เหรอถ้ากูทำงี้เป็นไงวะ
มึงไปหาน้องเลยเดี๋ยวกูไปเอาของมา
เออมึงไปเอาทีวีด้วยนะทีวีกูทิ้งไปข้างล่างแล้ว
อ้าว
เอาเล่นเอาเล่นเออทิ้งจริงแหละแล้วกูก็เก็บมา
อ้าว
<laughs> พลอยอยู่ไหน ตอบหน่อยพอตอบหน่อย ไม่ตอบพี่ไม่ไปรับนะเว้ย น้องพลอยเหมือนกำลังพิมพ์ข้อความมานะครับใน Messenger ผมดูอยู่ตอนนี้แต่นางยังไม่พิมพ์มาสักที มีแต่ข้อความเก่า น่าจะเข้าน้ำอยู่แล้วมั้ง อืม น่าจะนะ ขึ้นชื่อว่าน่าจะ น่าจะเป็นงั้นก็ได้ เออ
โอ้มีตู้เย็นนะ
โอ้โหตู้เย็นมันใช้ประโยชน์อะไรได้มั้งวะ เอาจริงในเกมอะ
เอามาตั้งดูสิ
อือฮึ เหงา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 พวกเราเลื้อนนี่เฮีย
สิ
โดริโทส ไม่ใช่สปอนเซอร์แต่เราก็กิน เกมนี้ไม่ได้จ่าย <laughs> ว่าเราโดนฟ้องร้องแน่เฮียพูดเรื่องเนี้ย <laughs> เราเงียบปากกันดีกว่า
มาแล้ว
เย้พลอยไปไหนมา
สุดท้ายที่เรา ฮะ เซฟป่วนแมวมา อ้าวเราหลุดออกมาจากแมป
ใหม่นะ
เข้าไปใหม่ได้หรือไม่
เข้าได้เข้าได้ เข้ามาแล้วบอกด้วยอยู่ไหน แม่แน่ก็เดินมาหาพี่ก็ได้
อุ้ย
พี่ขี้เกียจเดินมาหาวะ
อยู่อยู่ในใจ
โอ้โห ใจใครอะใจคนชื่อชื่อชื่อสระเอ พอพานชอช้างรอลิงใช่ไหม
อย่า
ไดมอนด์
รอเรือลูก
อ๋อรอเรือโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยไปไอ้ไปล้มไม่ไปล้ม
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> ช็อต feel แล้วช็อตแล้วช็อต feel พอดีเป๊ะนะประเด็นอะ เห็นเห็นคาพอดีเลยอะ
เราอยู่ เซฟรอค่ะแป๊บนึงนะเราขออนุญาตหาเสาแป๊บแต่ว่าเรายังไม่เจอเลย
ไม่ต้องห่วง น้องพลอยต้องมาหาเราเอง เราขี้เกียจไปรับเราเราขี้เกียจเราเหนื่อยมาก
เดี๋ยวนะถ้าย้ายไปย้ายฝั่ง ย้ายมาฝั่งตู้แล้วโอเคนี่ ประตูก็จะเปิดไม่เลยมีบอกว่า เซฟอยู่โซนไหน
พี่อยู่ ซี หก ที่ที่พี่พี่พาแกมาหาถิ่นของเรา
เนี่ยแล้วตอนนี้กูหาเสายังไม่เจอสักอันเลยกูจะรู้ไหมนี่กูอยู่ไหน
นี่เพื่อนเราไว้หนี <laughs> กระโดดหนี
อุ้ย มากกระโดดลงมาทำไมไอ้บ้าเอ้ย
โง่ไง
อ้าว
เซฟกูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยกูหาเสาไม่เจอ
เอ้า แกพยายามเดินไปทางตรงก่อนดิ เดี๋ยวก็เจอเสาเองแหละ หันพยายามหัน เดินแล้วหันอะอย่าเดินแล้วแบบเดินตรงโดยไม่ได้สนใจอะไร
เดินตรงแล้วหันเดินตรงแล้วหัน
ที่จริงคนเก็บเป็นอันนั้นแหละ โอ้ไม่นะ
ทำไมเสามันหายากจังวะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอเสาแล้วเจอหมดแล้วโอ้ย
คือน้องเราแม่งตื่นเต้นมากเลยเจอเสา ส่วนเรานี่ตื่นเต้นมากเลยเจอผีครับรอบด้านเลยตอนนั้น
เจอผีกูไม่กลัวไงกูไม่กลัวไง
<laughs> ไม่กลัว
กูตายบ่อย
ไม่กลัวนะแต่เห็นเปิดไมค์มากรี๊ดกร๊าดแล้วนี่คืออะไรวะ
อันนี้เราอยู่ บี หนึ่ง
เอ้ยไกลอยู่ บี หนึ่งแกเดินมาทางเดอ่าเห็นเสาใช่ไหมเดินมาทางขวาทางขวาแล้วก็ลงขวา
ก็คือ
เดินเดินขวามาถึง ซี หนึ่งอ่ะแล้วก็เดินลงขวามาเลยทีนี้แหละแกเจอพวกพี่แล้ว
A B A B อ๋อ B อ๋อ
มันจะนับจาก
C
นั่นแหละเออประมาณนั้นแหละเอออย่างที่แกคิดนั่นแหละเออนั่นแหละขึ้นเดินมาเถอะ
เฮ้ยเจอ C แล้วเจอเสา C แล้ว
นั่นแหละแล้วแกก็เดินขวามาเลยตรงยาวอะไรแกเจอแน่แค่ว่าของพี่มันอาจจะหลบมุมหน่อยนะแกต้องพยายามดูสังเกตดีๆหันหลังไปดูหันหลังไปดูบ้างจะได้เห็นเผื่อพี่ไม่ได้ดูเหมือนกันพอดีคนไม่จำเป็นนะนะอืมอืม
นี่ขอดูก่อน
โหมึงตรงที่เราอยู่มันดีมากนะเว้ยอาหารทั้งนั้นเลยมีมีน้ำมีโค้กมีของโปรดกูทั้งนั้นเลยแหละ
เออ
อ้าวไอ้เชี่ยนี้ป้ายเบอร์เชี่ยอะไรเนี่ยทำไมกูไม่เจอไว้ควาย
<laughs> พูดคำหยาบเราก็หยาบทั้งคู่เลยเอ้ยทั้งกลุ่มแล้วตอนนี้
เอ้า อันนี้ A สองพอหนูเดินตรงมาแล้วแม่งเป็น A สองเฉยงั้นกูก็ต้องเดินกลับไปทางเดิม
อืม งั้นแกอยู่ไหนแกแกอยู่
แล้วลงไปใหม่
เอ สองใช่ไหมพี่จะไปรับ
มือพี่ไม่ตก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวหนูเดินไป B หนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ซี หนึ่งซี
ลองเดินโง่
หก พี่อยู่ ซี หก แกไป บี หนึ่งมันจะถึงพี่ยังไงล่ะเออแล้วพลอยบางครั้งมันก็มืดเร็วมืดช้า
ๆแมวแป๊บนึงกำลังเดินไปโง่
ตอนนี้นะครับสามทุ่มแล้วเยี่ยม <laughs> เรามารวมตัวตอนสามทุ่ม
ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเฮ้ยไปป้ายมันบอกให้มาทางนี้วะเหี้ยเชื่ออะไรอะไรกูเริ่มงงอะเทปมันคือโรงงานอะไร
เฮ้ยถอยที่ขวาวะเอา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 
<laughs> มึงอัดอยู่มึงอย่าลืมส่งมาให้กูดูนะกูเป็นไงวะ
สรุปแม่ง
อ่ะกูไม่ได้มันกระตุกอ่ะมันเลยไม่ได้อ่ะ
<laughs> โอ้ยแซดว่ะตอนนี้นะครับน้องพลอยเราก็ยัง
เทปอยู่ๆก็มาโผล่ซีสอง
ฮะ
ตอนนี้อยู่ ซี สอง
อ่ะ ซี สองหนูว่าเดินนับมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คือเดินตรงไปใช่ไหม
เอ้ยหนูเดินมาจาก บี หนึ่งมาเป็น ซี สองใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นหนูเห็น ซี สองตรงไหนหนูก็เดินตามที่หน้าจอไปอ่ะแต่แล้วเจอเองถึงแม้หนูผิดแต่หนูก็หันหลังใหม่ได้แล้วก็เริ่มใหม่ได้
ใช่ งงไงหนูกลัวว่าหนูจะไปทางผิด
คือแกไม่ต้องงงเว้ยแกจะไปว่าพี่งงกว่าแกเยอะพี่แม่งต้องไปหาทุกคนตอนนี้คนนั้นแมปก็เหลือหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
เดินไปโง่ๆเดี๋ยวก็เจอ
สิบห้าคนอ้าว
มัน
เอาแล้วมึงเอาแล้วเอาแล้วมันขึ้นมาตายนะเว้ย
มัน กูยังหากันเล
หลุดช่วยกูด้วยเฮียมีตี
เว้ยเดี๋ยวกูเก็บทางให้ปลายไม่ต้องห่วงเก็บทางให้อ่ะไปขึ้นมา
ตาย
ไปขึ้น
มึง
เอ๊ะ
ช่วยกูด้วย
ไปมาดิไป
กูอยู่ไหนกูก็ไม่รู้กูกลัว
อ่ะอ่ะไหนบอก
เอากูก็ต้อง
ก็ขึ้นก็ขึ้นมาสิก็ขึ้นมาไม่ต้องกลัวเออขึ้นมาเลย
เอา เอา เอาขึ้นยังไงกูถึง
กูโดนฆ่าไอ้เซฟกูโดนฆ่าอีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ตายเฮีย
ไปขอโทษไปกูไม่จะบอก
ว่า
กูทำตก เออกูตกด้วย
ไอ้
โอเคเดี๋ยวกูช่วย
เอ๋
เออมึงฆ่ากูไม่ตายเลยอ่ะมึงฆ่ากูไม่ตายเลยเออ
มึงเอง เอ้ามึงฆ่าให้มึงให้มันฆ่าตายมึงก็เดินใหม่นะเว้ย
ไปวางไว้ที่เดิม
อืมมึงฆ่าให้ตาย เย้ตายแล้ว
มันดูมีความสุขเนาะ แล้วมันก็ต้องเดินใหม่ตอนกลางคืน <coughs> ตกตก แล้วมันก็เดินใหม่ตอนกลางคืนนะ
แล้วก็ตาย กูรอให้มันฆ่าให้ตายรอบนึง เพราะกูรู้ตัวว่ากูเดินไปโง่ๆกูก็ตาย
โอ้โห โคตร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 บั่นทอนกูอะตอนนี้ เอ้าทำอะไรไป อืมเหยียบแม่ง ไปมันอยู่ข้างหลังมึงกูไปแล้วเร็วเร็วไปมาเร็วไป เร็วเร็วไปมันมาแล้ว
เออใคร
มันมาแล้วเร็วเร็วเออมันมาแล้ว
ไหน
เร็วเร็วมันมาแล้ว
กูจะขึ้นยังไง
อ่ะขึ้นมา มันแค่กระโดดมาแล้วมองกับเพดานแล้วกระโดดออกมาทางปกติแค่นั้น ไม่ไม่เอาไปไปไปไหนวะเนี่ย เนี่ยนี่ดูดูอ่ะ
อยู่นี่
โถ่เอ้ยมึงกดวิ่งดิมึงอย่ากดเดินปกติกดวิ่งวิ่งกระโดด
กดวิ่งแล้วมันไม่โดดให้
เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยโหกูเออเนี่ยแค่เนี้ยทำมาเป็นอ่อนแอ
ไม่โดด มันไม่โดดให้เว้ยมึง
แล้วเราตู้เย็นมาทำไมวะ
เอามาไว้เฉยๆไม่มีอะไรละ
แล้วน้องพลอยเราอยู่ไหนตอนนี้
โอเค
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ ใครทำชีวิตตกมาเลยนะ
พลอยอะไร ก็คือพลอยพอหลังจากพลอยตายไปพลอยบั่นทอนเสร็จพลอยก็ปิดไมค์ Discord ทิ้งเลยนะครับทุกคน
ก็คือรอตายแล้วเกิดใหม่รอตายแล้วเกิดใหม่รอตอนเช้าเว้ยแล้วค่อยเดินไปใหม่รอด
เอ
น้องกูแม่งขยันเดินนะไอ้เหี้ย เออได้นี่แหละ
ที่หายเดินไปกลางคืนทำอย่างกลับมันจะเห็นไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตั้งกำแพงอะกำแพงอะแบบกำแพงเต็มเนี่ยแต่มันมองไม่เห็น
บ้านเราน่าจะสว่างมากถ้าเป็นทีวีเป็นกำแพงเว้ยเฮ้ยใครผิวปาก มึง
กูเอง
โหมันถ้าเดิมปะเฮ้ยมากกว่าเดิมดิตรงซ้ายมีซ้ายซ้ายมือมึงแปลว่าซ้ายมือมันคนหลบเว้ยเพราะมันกระโดดขึ้นขึ้นเสาตรงนู้นอ่ะ
ตอนเช้ากูจะไปดูนะว่ามันยืนตรงนั้น
อ่าไปดูได้นะครับแต่จำบ้านด้วย
จำได้
เปล่ากูกลัวเดี๋ยวลืมบ้านกูเนี่ยแหละไม่ใช่มึง
นี่ไปเอาอาหารมาตุนซึ่งมันมีเยอะอยู่แล้วก็จะมาวางไว้อีก
คือเราไม่ต้องหาอาหารเลยก็ได้ที่จริงอะแต่หาไว้เถอะเราเล่นนาน เฮ้ยหน้ากูได้หน้าไหนวะอ๋อหน้าคนตกใจ มิสเตอร์บีส มิสเตอร์บีน มิสเตอร์มิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน
ปั๊บมาเป็นมิสเตอร์บีนตึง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 แมวนะไอ้เหี้ย
อ้าวโอ้สวยอ่ะ
ไม่เท่ากูกูสวยกว่า
ป้า เอาไปแม่คนสวย
อือหือแน่นอนจ้ะพูดงี้เอาไปเลยสิบบาท
ขอร้อยหนึ่ง
ไม่ให้ ขออนุญาตนะครับทุกคน
สร้าง เอาไฟเขียวมานี่ดีกว่า โอ๊ย
มาแล้วจู้แต่ว่ารถก็อยู่ไหนก็ไม่รู้
เออเราจะตัดจบเลยไหม <laughs> นานมากกว่าจะได้หา
โอเค
ตัดจบไหมอ่ะ
น้องพลอย
เอาใหม่
ตัดจบเลยไง
เอา
อ่ะงั้นคุณคุณปายครับนางแบบของเราโอ้โหเขียวอีเลยนะคุณปายตัดจบหน่อยครับคุณปาย
ก็ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นู่นนี่นู่นนี่ไปแล้ว
โอเคครับงั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับในคลิปของเรานะครับจากใจในนาม TGFoffice สิ่งดีๆ ที่สรรสร้างและมอบให้แก่ทุกคนสวัสดีครับ
ขอตู้